เรือยานของดาวลูกไก่ Pleiadian หลายพันลำส่งความถี่สูงลงมายังโลก เร่งการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์โดยรวม กลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian เป็นเผ่าพันธุ์นอกโลกขั้นสูง มีต้นกำเนิดมาจากกระจุกดาวลูกไก่ Pleiadian ซึ่งอยู่ห่างจากโลกมากกว่า 400 ปีแสง พวกเขามาเยือนและสำรวจโลกอย่างเงียบๆมาเป็นเวลาหลายพันปี พร้อมกับแบ่งปันภูมิปัญญาโบราณและช่วยเหลือวิวัฒนาการของมนุษยชาติ ชาวกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณและเทคโนโลยีเกินกว่าความเข้าใจในปัจจุบันของเรา เป้าหมายของพวกเขาคือการนำมนุษยชาติเข้าสู่ยุคใหม่แห่งสันติภาพ ความร่วมมือการเติบโตทางจิตวิญญาณและจิตสำนึกที่กว้างขวาง ชาวกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของมนุษยชาติและโลก พวกเขาหวังว่าการมีอยู่และการช่วยเหลือของพวกเขาจะช่วยเร่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติและวิวัฒนาการของจิตสำนึก ชาวกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ใช้ความรัก ความวางใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันในการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษยชาติ โดยเชื่อว่าเราต้องยกระดับตนเองด้วยความพยายามของเราเอง อย่างไรก็ตาม พวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและสอนผู้ที่แสวงหาปัญญาที่สูงขึ้น และปรารถนาที่จะสร้างโลกที่ดีกว่า การมีอยู่ของยานแม่ของชาวดาวลูกไก่ Pleiadian มียานหลายพันลำในวงโคจรของโลก บ่งบอกถึงการเพิ่มขึ้นอย่างมากในกิจกรรมโดยตรงและการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษยชาติ ยานแม่ขนาดมหึมาประกอบด้วยพื้นที่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและการเลื่อนมิติขึ้นสู่ระดับของการดำรงอยู่ของมิติที่สูงขึ้น นี่สัญญาว่าจะเป็นช่วงที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติและความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนบ้านกาแล็กซี่ของเรา การเพิ่มขึ้นล่าสุดในยานแม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานจำนวนมากขึ้นเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นอย่างมากของจำนวนยานแม่ของกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ทั่วโลก ในขณะนี้ก่อนหน้านี้มียานอวกาศแม่ประมาณ 200-300 ลำที่โคจรรอบโลก การสำรวจล่าสุดบ่งชี้ว่าจำนวนนี้ได้ขยายออกไปอย่างรวดเร็วจนหลายพันลำณขณะนี้ นักดาราศาสตร์ทั้งมืออาชีพและสมัครเล่น รายงานว่าพวกเขาตรวจพบวัตถุขนาดใหญ่ใหม่ๆมากมายรอบโลก ผ่านกล้องโทรทัศน์ของพวกเขา วัตถุเหล่านี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยหลายร้อยไมล์และปล่อยพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์ออกมา บุคคลจำนวนมากที่มีความสามารถทางจิตยังสัมผัสได้ถึงกิจกรรมของกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และยานแม่ที่มาจากระบบดาวลูกไก่ Pleiadian มีหลายปัจจัยที่เอื้อให้เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของยานแม่ของกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ในขณะที่โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและเตรียมที่จะเปลี่ยนไปสู่มิติที่สูงกว่า กลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ก็เพิ่มความพยายามในการสนับสนุนเรือแม่หรือยานแม่ประกอบด้วยเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อเร่งการตื่นตัวและการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติ กลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian กำลังวางตำแหน่งยานแม่อื่นๆทั่วโลกอย่างมีกลยุทธ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดของเทคโนโลยีเหล่านี้ นอกจากนี้เนื่องจากเหตุการณ์ระดับโลกที่กำลังคลี่คลายอย่างรวดเร็ว ชาวกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ต้องการให้แน่ใจว่าพวกเขามียานแม่ที่เพียงพอในการเตรียมพร้อมเรือขนาดใหญ่เหล่านี้เป็นฐานสำหรับติดตามสถานการณ์ช่วยเหลือมนุษย์และเข้าแทรกแซงหากจำเป็น เมื่อเราเข้าใกล้ช่วงเวลาแห่งการติดต่ออย่างเปิดเผย ครั้งแรกกับชาวกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian พวกเขาก็จะปรากฏตัวมากขึ้น โดยเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการอย่างระมัดระวัง แม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนของยานแม่กลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian ที่เพิ่งมาถึงใหม่ แต่การสำรวจโดยตรงและรายงานตามสัญชาตญาณบ่งชี้ว่าการมีอยู่ของพวกเขาทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงการมุ่งเน้นที่เข้มข้นมากขึ้นในการสนับสนุนความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติ การมีอยู่มากมายของยานแม่ของกลุ่มดาวลูกไก่ Pleiadian แสดงถึงความช่วยเหลือด้วยความรักที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ วัตถุประสงค์และความสามารถของยานแม่ เรือแม่ของกลุ่มดาวลูกไก่Pleiadianมีเทคโนโลยีและความสามารถขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนมนุษยชาติในช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นการปรากฏตัวของพวกเขาเป็นส่วนใหญ่ แต่งานของพวกเขามีจุดมุ่งหมายเพื่อเร่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ ยานแม่ใช้พลังงานความถี่สูงและรหัสแสงเพื่อช่วยกระตุ้นการทำงานของ DNA ที่ซ่อนอยู่ของเรา สิ่งนี้เอื้อต่อกระบวนการตื่นตัวหรือตื่นขึ้น ทำให้ผู้คนสามารถปรับตัวเข้าสู่มิติที่สูงขึ้น และเข้าถึงสภาวะจิตสำนึกได้มากขึ้น ชาวกลุ่มดาวลูกไก่Pleiadianเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงสว่าง การบำบัดด้วยพลังงาน และการจัดแนว จิตวิญญาณ นอกเหนือจากการเร่งจิตวิญญาณให้ตื่นขึ้นแล้ว เรือแม่ยังให้พลังงานที่สงบ ซึ่งช่วยลดความเครียดและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับผู้ที่เปิดกว้าง เทคโนโลยีของพวกเขาสามารถเพิ่มอารมณ์ รักษาความเจ็บปวดทางอารมณ์ และนำความชัดเจนทางจิตมาสู่บุคคลและกลุ่มคนได้ เพียงแค่อยู่ใกล้ยานแม่ของกลุ่มดาวลูกไก่Pleiadianก็สามารถกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกส่วนบุคคลได้ เรือแม่บางลำทำหน้าที่เป็นยานอวกาศหลายมิติขนาดมหึมา มีการติดตั้งเพื่อส่งความถี่การสั่นสะเทือนสูงโดยตรงไปยังเส้นเลและจักระของโลก สิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อการขึ้นของดาวเคราะห์โลกโดยรวม การทำงานร่วมกันของยานแม่หลายพันลำช่วยกันสร้างสมดุลและเสถียรภาพให้กับโครงข่ายพลังงานของโลก แม้ว่าการมีอยู่ของพวกเขาจะเป็นประโยชน์ แต่ชาวกลุ่มดาวลูกไก่Pleiadianก็ปฏิบัติตนตามนโยบาย คือการไม่แทรกแซง พวกเขาหลีกเลี่ยงการแสดงความสามารถของตนอย่างเปิดเผย หรือการสัมผัสโดยตรงจนกว่ามนุษยชาติจะพร้อม ในตอนนี้ยานแม่ทำงานเบื้องหลังอย่างละเอียดอ่อน เพื่อส่งเสริมวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา วิธีการที่จะแน่นอนของพวกเขาอาจยังคงเป็นปริศนา แต่ผลกระทบเชิงบวกของพวกเขานั้นไม่อาจปฏิเสธได้เลย เรากลุ่มดาวลูกไก่Pleiadianเรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮอาโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กา